นี่คือ Echo Podcast ลอดช่อง by อาจารย์เจต ลอดช่องความเชื่อไปหาคำตอบด้วยวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ กับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ สวัสดีครับ ผมยิ่งครับ เรายังอยู่กับพอดแคสต์ลอดช่อง by อาจารย์เจษนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบ แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่ปิดซีซั่นนะครับสำหรับซีซั่นแรกของลอดช่อง by อาจารย์เจษก็เอาเข้าจริงก็ใช้เวลารวดเร็วกว่าที่คิดมากนะครับทำให้เรามาถึง อี พี ที่สิบ ได้ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับ ที่
<chuckles>
ร่วมสนุกไปกับเรานะครับ
ยินดีครับ
อ๋อ ต้องบอกท่านผู้ฟังนิดนึงครับว่าพอเป็น อี พี ที่สิบ สุดท้ายของปิดซีซั่นเนี่ย เราอาจจะขอพักซีซั่นให้ไปเตรียมข้อมูลอะไรกันเพิ่มเติมครับ ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งเดือนครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีเป็นซีซั่นสองนะครับ ไหนๆเราเราพูดเรื่องพอดแคสต์ใช่ไหมครับ เราพูดเรื่องเสียงกันมาเยอะแล้ว ก็เลยสงสัยว่าเออในแง่มุมทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเรื่องเสียงเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้าง ผมก็เลยคุยกับอาจารย์เจตครับ แล้วก็พบว่าเอ้ยมันมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจครับ ก็คือเรื่อง earworm บางคนก็เคยได้ยินครับว่ามันคืออะไร หรือบางคนก็อาจจะไม่ทราบว่ามันคืออะไร เดี๋ยวอาจจะมาถามอาจารย์กันครับว่าจริงๆแล้วไอ้อาการหรือปรากฏการณ์ earworm เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับอาจารย์
ครับ ถ้าแปลตรงตัวคำว่า earworm นะครับก็คือหนอน
ครับ
worm คือหนอนนะ
อืม
ear คือหู
ครับ
แล้วหนอนหูคืออะไรนะครับ
<laughs>
เอ่อ เคยอย่างนี้ไหมครับ ฟังเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วมันเหมือนติดหู ภาษาไทยเรียกติดหูนะ
อืม
ฟังแล้วมันเหมือนกับ เอ๊ะ เราไม่ได้เปิดเพลงนั้นนะ แต่อยู่ๆนั่งทำงานเนี่ย มันก็ลอยขึ้นมาในหัว วนๆ ซ้ำๆ เอ่อ มันเหมือนกับจะสลัดออกไปก็สลัดไม่ได้ แล้วมันก็มีคำซ้ำๆกันอยู่ เอ๊ะ จะร้องออกมาก็ไม่แน่ใจ ร้องออกไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะตกใจว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่า <laughs>
แต่จะไม่ร้องออกมา มันก็ยังวนอยู่ในหัวนั้น หยุดไปสักครู่นึง มันก็กลับมาใหม่อีกเนี่ยครับ
อืม
เพลงลักษณะเพลงติดหูพวกนี้เรามันจะมีคำศัพท์เฉพาะเรียกว่า earworm นะครับ
อ๋อ
แล้วถ้าเราเอาภาษาการแพทย์เลยดีกว่า จะได้เห็นมันมีมันมีศัพท์การแพทย์โดยเฉพาะจะได้เห็นปรากฏการณ์นี้
โอ้
เขาเรียกว่า involuntary involuntary ที่แปลว่าไม่ได้ไม่ได้ยอมรับ ไม่ได้ที่จะ volunteer จะจะมาอาสาสมัครจะเป็น
อืม
involuntary musical imaginary involuntary musical imaginary ถ้าแปล
Imaginary
ครับ imaginary คือ imagination musical คือ
ครับ
music พูดง่ายๆคือมันเกิดภาวะเหมือนกับเป็นภาพจินตนาการของเสียงบางอย่าง
อ๋อ
ที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้ยอมให้มันเกิดแต่มันเกิดขึ้นเอง
โอเค
เอ่อเราอาจจะมีภาษาอื่นๆอย่างคำว่า earworm เนี่ยถ้าไปอ่านหนังสือจะเจอคำอื่นๆเช่นบางทีเป็นคำว่า brain worm ก็มี
เออ
มันชอนชัยอยู่ในสมองเลย
ในสมอง
ครับหรือบางทีเรียก
โอ้ยตายละ
sticky song เพราะมันมักจะเป็นเพลงแล้วมันเหนียวหนืดเลยนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนอย่างแรกคือมันไม่มีหนอนอะไรอยู่ในหูเรา
ครับ
<laughs> คือหลายคนจินตนาการว่าหรือว่ามันเริ่มมีหนอนอยู่บนหูเรา แล้วก็หนอนนี้กำลังกระซิบร้องเพลงแล้วเราฟังหรือเปล่า
มีอะไรฝังไข่ไว้หรือเปล่า
<laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาวะปรากฏการณ์ทางสมองนะครับมันทุกอย่างเป็นเรื่องของสมองเอ่อสมองเรามีส่วนจดจำ
อืม ครับ
นะสมองที่เราใหญ่ๆเนี่ยครับก็เป็นเลขทั้งหมดเนี่ยเรียกสมองส่วนหน้า
โอเค
นะครับสมองส่วนกลางมีนิดเดียวแล้วก็ก้านสมองคือสมองส่วนหลังส่วนส่วนหน้าเนี่ยก็แบ่งเป็นหลายๆส่วนมากเลยที่เราเคยเรียนๆกันอาจจะเคยได้ยินชื่อแปลกๆบ้างนะครับแต่ว่ามันจะมีส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาบ้างล่ะฮิปโปแคมปัสบ้างล่ะ
ครับ อา
พวกนี้จะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการจดจำ
อืม
แล้วเขาพบว่าเมื่อเราฟังเพลงบางอย่าง
ครับ
แล้วมันเกิดภาวะติดหูได้ ถามคุณยิ่งก่อนว่ามีมีเพลงไหนที่ติดหูบ้างไหมครับ
อา ก็ถ้าเพลงติดหูนี่ก็เอาเข้าจริงแล้วแต่ช่วงครับ <chuckles> ว่า ว่าฟังอะไรเยอะครับ
<laughs> ครับครับ
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลง ถ้าว่ากันตามจริงก็เพลงที่เปิดตามรถไฟฟ้า หรือเพลง
อา
แล้วก็ ก็คงจะเป็นเพลงโฆษณา อะไรอย่างงี้มั้งครับอาจารย์
ครับบางทีถ้าอย่างถ้าถ้าผมนะตอนนี้นะก็คือว่าหน้าบ้านก็จะมีตื้อตื้อดือตื้อตื้อดือ
ครับ อ๋อ <laughs>
รถขายไอศครีมมานะครับ
ไอติมใช่ไหมครับ
เราอาจจะฟังปุ๊บแล้วอาจจะติดหูกลับมาถ้าย้อนกลับไปสักสองปีที่แล้วเนี่ยที่เป็นปรากฏการณ์จนกระทั่งผมเองยังต้องโพสต์ในเพจของผมเองนะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองไปอาจารย์เจตนี่นะอธิบายเรื่องนี้เลยคือเพลงคุกกี้เสียงทาย
อืม อา
อ่าถ้าใครเป็นแฟนคลับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอทผมเป็นผมยืน
ครับ
<laughs> ใครเขาจะ
อันนี้เพราะเป็นเปล่าครับก็เลยชอบ
ว่าผม
<laughs> ก็เลยติดหู
<laughs> แต่แต่สังเกตว่าเพลงนั้นน่ะจริงๆมันมีเพลงอื่นอีกหลายเพลงในวง
อ๋อ โอเค
อยู่ๆเพลงนั้นดังระเบิดขึ้นมาแล้วคนก็รู้จักไปทั่วเลย
ครับ ๆ
มันจะตื้อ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 
อืม
ตื้อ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 มันจะวันอยู่ไงครับ
โอ้นี่ร้องได้จบ จบเพลงเลยนะครับเนี่ย
เอาจริงๆจะร้องก็ได้แต่คงประมาณนี้แต่ถ้าถ้าใครพอจำเนื้อก็แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
<laughs> ครับ อา
จะสังเกตว่าเพลงพวกนี้มันมีความคล้ายๆกันอยู่นะครับแต่ผมย้อนกลับไปอีกถ้าผมเด็กๆเลยนะแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเอาเข้าจริงๆแล้วก็บอกว่าเออนี่ติดหูจริงๆคืออันนี้ไม่รู้พูดในรายการโฆษณาได้ไหม
ครับๆ วได้ครับอาจารย์
แลคตาซอยห้าบาท
อ๋ออา
แลคตาซอยห้าบาทร้อยสี่สิบห้ามิลลิลิตร
เอออันนี้ติดหูจริง อันนี้ติดหูจริง
มันฟัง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 แล้วพอเราไม่ได้ฟังสักครู่เราไปนั่งทำงานมันลอยกลับเข้ามาในหัวนะครับ
ใช่ ๆ
เอ่อถ้าเป็นเพลงต่างชาติบ้างช่วง สองสาม ปีก่อนก็มีเพลงนึงเป็นนักศิลปินญี่ปุ่น แล้วก็เป็น
ครับ
พี เอ พี พี ที่เขาจะบอก Pineapple Apple Pie Pineapple ตื้อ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 นี่ครับ
อาๆอันนั้นเออ จำได้ ๆ
ซึ่งเนื้อเพลงมันจะไม่มีอะไรนะครับ
<chuckles>
เอ่อมีคนพยายามจะรวบรวมและแม้กระทั่งเป็นงานวิจัยด้วยนะครับว่าเพลงพวกนี้มันเป็นเพลงลักษณะไหนกันแน่
โอ้ครับ
แล้วมันมีความคล้ายๆกันอยู่หนึ่งมันเป็นป๊อป
อืม
นะครับมันเป็นเพลงที่ popular ฟังง่ายเป็นเพลงที่ไม่ใช่แบบแจ๊สหรือร็อกไปเลยนะครับสองคือมันเป็นเพลงที่เมโลดี้ง่ายๆ
อืม
นะครับเป็นโน้ตไม่กี่โน้ตง่ายๆง่ายๆไม่ใช่ไม่ใช่แบบกลุ่มโน้ตที่มันฟังแล้วมันหึ่งๆที่มันฟังยากๆแต่เป็นตึ๊ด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 ที่ง่ายๆนะครับแล้วแนวโน้มจะเป็นท่อนสั้นๆแต่ท่อนสั้นๆเนี่ยมันวนกลับมามันวนกลับมา
ครับ อืม
ในเพลงเนี่ยเราจะพบว่ามันมีฮุกนี้แล้วมันก็จะวนวนวนอยู่หลายๆรอบในเพลงแล้วก็แนวโน้มก็คือไอ้เจ้าท่อนสั้นเนี่ยโน้ตตัวแรกๆมันจะเป็นโน้ตเสียงสูง นะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
อืม
คือมันจะเหมือนจะมีครับ
โอ้เขาอ๋อวิเคราะห์กันขนาดนี้เลยเหรออาจารย์
เออเขาวิเคราะห์ขนาดนี้เลยครับ คือมันจะโน้ตเสียงสูงแล้วไล่มาเสียงต่ำ
โอเคครับ
เพลงจะเร็วประมาณหนึ่งจะไม่ใช่เร็วจีเลย แต่ไม่ใช่เพลงช้าๆเนิบๆแน่ๆ มีกระทั่งงานวิจัยแบบจริงจังเลย ก็คือว่าไปเอาอาสาสมัครมา นี่ในต่างประเทศแน่ๆเลย
ครับ
สามพัน คนเลยนะครับ
โอ้โฮ
แล้วเอาเพลงทั้งบิลบอร์ดร้อยเพลงนะครับมาให้ฟัง ฟังไปเรื่อยๆ <laughs> คนนั้นก็ต้องฟังไปร้อยเพลง แล้วถามว่าตรงเพลงไหนเนี่ยที่คุณติดหูบ้าง
โอ้โฮ อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเพลงของ Lady Gaga
อา
เพลงของ Lady Gaga นะ
ครับ
ผมเออมันจะร้องว่า Bad Romance ผมจะตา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 
อา
ตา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 เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เริ่มติดแล้ว
<laughs>
<laughs> รู้สึกมีเพลงของเพลงของไม่แน่ใจ Maroon ไฟว์หรือเปล่า Dance Like Jagger อีกเพลงหนึ่งที่จะค่อนข้างดัง
อาครับ
แต่จะเห็นว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกให้ให้ทั้ง สามพัน คนเนี่ยตั้งใจฟังเลยนะว่าเพลงนี้เป็นเพลงของใครศิลปินคนไหนยังไง
อืม
แต่ลองฟังไป ก็จะพบกลุ่มของเพลงเนี่ยลักษณะที่บอกว่าท่อนที่มันสั้นๆ แล้วก็วนๆวนๆวนๆนะครับเออบางคนบอกว่าตายแล้วจริงๆแล้วถ้าฉันมีภาวะติดหูเนี่ยฉันเป็นโรคจิตหรือเปล่า
เออ
<laughs> มันเป็นอาการทางจิตเวชไหมเป็นหนึ่งในอาการทางจิตเวชที่เขาระบุไหม
เหมือนแบบได้ยินเสียงหลอนไปเอง อะไรงี้ใช่ไหมครับ?
เออครับภาวะจิตเวชของการมีเสียงหลอนก็มีเรื่องหนึ่งนะมันเป็นภาษาวิชาการของเขาแต่ภาวะของการมีเพลงติดหูเนี่ยไม่ใช่จิตเวชอันนี้ค่อนข้างชัดเจนไม่ใช่ภาวะทางจิตคุณไม่ใช่ว่าตกใจว่าวิวันนี้สมมติเมื่อวานเพิ่งเป็นวันแม่
อืม
แล้วเราฟังเพลงวันแม่มากวันนี้เป็นวันปีใหม่ฟังเพลงวันปีใหม่มาก
อืม อืม
ผ่านมาสองวันมันยังวนเวียนอยู่ในหัว
อายังอยู่เลย
ลอยกระทงอะไรเงี้ย
เออ
เอ้ยเราไม่ได้เป็นโรคจิตอะไรนะมันเป็นเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้จากการที่เราฟัง ปรากฏการณ์ที่พบเนี่ยโดยส่วนส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นภาวะที่เราทำงานหรือเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราเราชอบฟังเพลงซ้ำๆนึกภาพคนที่ขับรถแล้วก็เปิดเพลงวิทยุบ่อยๆนั่งทำงานแล้วเปิดเพลงบ่อยๆหรือแม้แต่คนจัดรายการต่างๆเนี่ยพอคนมีโอกาสจะสัมผัสหรือ
ครับ ครับ
expose ถูกกระทบโดยเสียงพวกนี้มากๆเนี่ยสมองมันก็จะจดจำ
อืม
แล้วมันก็จะวนแล้วด้วยความที่คอนเทนต์มันเป็นอย่างที่เราว่าเมื่อกี้สั้นๆป๊อปป๊อปฟังแล้วฟังลื่นๆหูแล้วมันวนๆมันเกิดภาวะติดหูได้ภาวะติดหูเนี่ยบางครั้งเกิดสั้นๆอาจจะอยู่ในกรอบแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วหายไปเลย
อืม
บางครั้งเป็นวันบางครั้งหายไปก็โผล่กลับมาได้
อืม
ฉะนั้นฉะนั้นถ้าเกิดใครมีภาวะนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับ
ครับ
แต่แต่ว่าก็ก็มีเหมือนกันว่าถ้าคนที่มีอาการในลักษณะบางอย่างอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นคนที่มีอาการย้ำคิดย้ำทำอยู่แล้ว
อา
คือเราจะกำลังจะบอกว่า earworm เพราะติดหูไม่ได้แปลว่าคุณเป็นจิตเวชเป็นปัญหาปัญหาโรคจิตหรือปัญหาทางทางด้านระบบประสาทแต่ถ้าคุณเป็นอยู่บ้างเนี่ยโอกาสที่คุณจะมีปรากฏการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นง่ายกว่าคนอื่น
ครับ อา อ๋อ โอเค
อ่าถ้าเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำเนี่ยครับมันมีโอกาสที่พอคุณฟังเพลงซ้ำๆแล้วคุณจะเกิดภาวะนี้ติดหูได้
อืม
นะครับหรือว่ากลุ่มคนที่อย่างที่ว่าเมื่อกี้คือฟังเพลงพวกนี้บ่อยๆนะครับแล้วก็มีสิทธิ์จะเกิดได้หรือแม้แต่คนที่ความจำดี
อืม
<laughs> อันนี้ก็เป็นความซวย นะครับ
อ๋อ เพราะว่าจำได้เรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ?
ใช่ไหมครับ ก็คือนึกภาพนึกภาพ
อ๋อ
ผมเป็นคนความจำไม่ค่อยดี ผมจำชื่อคนไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย
ครับๆ
ผมไม่เคย แทบจะไม่เคยมีภาวะติดหู แต่ผมนึกภาพออกเลยว่าถ้าคนไหนเขาเป็นโอ้โหเพื่อนเพื่อนที่เขาความจำดีเรียนดี
ครับ ๆ
เขาฟังเพลงแป๊บเดียวแล้วเขาก็จำได้ เขาเกิดภาวะนี้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ฉะนั้นโดยภาพรวมๆนะครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เกิดในสมองของเรา
อืม
แต่ไม่ได้มีตัวอะไรมาใช้สมอง แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งตกใจ มันไม่ถึงขนาดจะเลวร้าย
อืม
หรือแปลว่าคุณเป็นโรคอะไรครับ
อาจารย์พอจะอธิบายได้ไหมครับว่า ว่าทำไมเราถึงเกิดปรากฏการณ์เนี้ยครับ หมายถึงว่าการทำงานของสมองเนี่ยมัน มันทำงานยังไงครับ มันถึงติดเฉพาะเรื่องเสียง เพราะอย่างเรื่อง เรื่องบางเรื่อง เช่น คือถ้าเป็นเรื่องความทรงจำเรื่องภาพ อะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติจู่ ๆ มันคงไม่โผล่มาถูกไหมครับ แต่ใน พอเป็นเรื่องเสียงเรื่องหูเนี่ย มัน มันปรากฏมาโดยที่เราไม่ ไม่ยินยอมอะ
ครับ
ทำไมมันถึงเกิดครับ
ความทรงจำนี่ยังเป็นหนึ่งในคำถามที่เป็นปริศนาอีกยาวนานของของสายด้านสายชีววิทยาหรือการแพทย์
อืม
เขาบอกว่าเราเรียนรู้อะไรสารพัดเยอะแม้กระทั่งเรื่องยีนเรื่อง ดี เอ็น เอ แล้ว แต่เรื่องที่เป็นโจทย์ใหญ่มากคือสมองของเรา ทำไมมันถึงได้จำอะไรได้
อืม
ทำไมมันจำสั้นได้ ทำไมมันจำยาวได้ บางเรื่องมันจำแล้วมันก็หายไปแล้วกลับมา มันเป็นเคมีเหรอ มันก็อธิบายไม่ถูกนะครับ ฉะนั้น
อืม
โดย โดยภาพรวมๆเรารู้ว่าสมองส่วนไหนทำงานเกี่ยวกับอะไร โดยการที่เราเรียนรู้ว่าถ้าสมองส่วนนี้ไม่ทำงานขึ้นมานะ มันเกิดคนคนนั้นจะเกิดภาวะอะไรเกิดขึ้น
อืม
คนคนนี้มีอุบัติเหตุทางสมอง ตรงนี้เสียหายไปแล้วเกิดอะไรกับร่างกายเขา เรารู้ นั้นความทรงจำเรารู้ว่าเกิดขึ้นส่วนไหน เราสามารถจะใช้ตัวตรวจจับที่ดูการที่เรียก active การที่เกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นในสมองตรงส่วนไหนได้แต่ถามว่าแล้วทำไมมันเกิด
อืม
แล้วเกิดอย่างไรเนี่ย มันยังตอบไม่ได้
อืม
ก็ยังยังเป็นภาวะปริศนาต่อไปนะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อ ที่เราจะมักจะมีคนถามมากกว่าคือว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นแล้วจะรักษายังไง จะแก้ได้ไหม
อา
มันแย่มากเหรอ
มันอันตรายไหม?
มัน เออ หรือมีประโยชน์บ้างไหม อะไรเงี้ยครับ
อา
ก็น่าสนใจครับ
แล้วมันอันตรายไหม มากไหมครับอาจารย์ ใน ในการที่จะเกิด
โดยโดยพื้นฐานน่าจะเรียกว่าไม่น่าอันตราย
อะไรแบบนี้?
จะเรียกว่าเป็นการสร้างความรำคาญมากกว่า นึกภาพว่าคนที่เขาไม่ได้เป็นอะไรนิดเดียวเราอย่าง
อืม
อย่างพวกเราเนี่ยฟังเพลงนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมันวนๆวนๆซ้ำๆเนี่ยเป็นภาวะที่น่ารำคาญ
อืม
อย่างสมมติเราตั้งใจทำงานต่างๆ แล้วมันทำงานได้ไม่เต็มที่อย่างที่เราควรจะเป็น
อืม
อันนี้มันน่ารำคาญ แต่ถามว่ามันอันตรายไหม อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ว่ามันกลายเป็นสัญญาณสื่อว่าเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่า หรือภาวะจิตเวชต้องไปหาหมอไหม
อืม
พูดง่ายๆคือไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ได้อันตรายอย่างนั้น
อืม แล้วถ้าอย่างงั้นมันมีประโยชน์อะไรไหมครับอาจารย์ ถ้า ถ้า ถ้าในเมื่อมันฟังดูแล้วไม่ค่อย
<laughs>
แค่สร้างความรำคาญ ทีนี้มัน เราสามารถใช้ประโยชน์อะไรจากมันได้ไหมครับ?
ถ้าเราเป็นคนทั่วๆไปคงไม่ได้มีประโยชน์ครับ แต่คนสองกลุ่มที่น่าจะคิดว่ามีประโยชน์แน่ๆ
อืม
กลุ่มแรกคือนักดนตรี
อ๋อ
อ่า และคนที่สองก็คือกลุ่มทำโฆษณา
เออ
การตลาดต่างๆ จริงไหมครับเพราะว่าเนี่ยคือสิ่งที่กลับกลับข้างนะกับพวกเรานะ
<chuckles> ครับ
คือบางที
อืม
เราฟังโฆษณาวิทยุแป๊บเดียวติดหูจังเลย
อา
แล้วโฆษณานี้ก็ไม่ไปจากเราสักที
อืม
จนกระทั่งเราไปซื้อของ
ครับ <laughs> จะได้จบๆสักที
สมสมมตินะครับนะฮะ หรือว่าฟังเพลงแล้วก็ โอ๊ย ก็ต้องไปหา หาเต็มแผ่นมาฟังแล้วกันอะไรเงี้ยหรือต้องต้อง
เออ ไหนให้เอาให้มันจบสิ มันพูดอะไร
ซึ่งอย่างเงี้ยจะเห็นจะเห็นสภาวะนั้นคือคนที่เขาเป็นนักแต่งเพลงเองนะครับเขาก็ต้องพยายามค้นหาเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับเอ่อตอนเพลงคุกกี้เสี่ยงทายกำลังเข้ามาในไทยแล้วก็แม้กระทั่งตอนที่ดังแล้วเนี่ยมีคนวิเคราะห์เยอะเลยว่าเพลงอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องดัง
อืม
ด้วยทำนองของมันด้วยเมโลดี้ของมันมันมี pattern หรือแม้แต่คอร์ดของมันเนี่ยที่อยู่ในสูตรสำเร็จที่ว่า
อืม
ยังไงยังไงคนก็ต้องรู้สึกว่าติดหูแล้วฟังง่าย
อืม
มันไม่ใช่เพลงที่ซับซ้อนไม่ใช่มีลูกเล่นมากมายไม่ได้มีสักของของการใช้คอร์ดที่แปลกๆจนกระทั่งแบบมันไม่ใช่จะมาร้องตามได้
อืม
นั้นอย่างเงี้ยนักแต่งเพลงเองเขาต้องพยายามคิดตั้งแต่แรกทำยังไงจะให้เพลงเขาดัง
อืม
ก็โดยการที่ทำยังไงจะใส่ท่อนบางท่อนเข้าไปแล้วก็ท่อนเนี่ยจะวนๆซ้ำกัน
อืม
บางทีผมบนก่อนลูกสาวผมค่ะลูกสาวผมเด็กแค่อนุบาลเด็กแค่สี่ห้าขวบนะมาร้องเพลงหมอกอ่ะไม่รู้เคยได้ยินป่ะ ให้ท่านหมอกขาว
อา ๆ ๆ ครับ
พวกนี้คือเพลงใหม่ๆที่ผมก็ตามไม่ทันนะแต่ว่าจะอาจจะมาจาก TikTok มาจากอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องวนๆอยู่แค่นี้แล้วก็อ๋อแสดงว่าคนแต่งเนี่ยเขาก็เก่งนะเพราะทั้งเพลงเนี่ยได้ข่าวว่าท่อนเนี้ยซ้ำเป็นสิบรอบเลย
อืม
นี่นี่คือการที่นักแต่งเพลงเองก็ต้องคิดว่าทำยังไงให้เพลงตัวเองสามารถฟังง่ายแล้วเกิดภาวะ earworm ให้คนติดหูได้ทั้งที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจฟังยังกลับไปติดหูที่หลังได้นักโฆษณาก็เช่นเดียวกันอย่างที่เกริ่นเมื่อกี้ทำยังไงที่ให้แม้แต่ประโยคโฆษณาเสียงของ
อืม ครับ
jingle ที่ใส่เข้าไปรูปประโยคใส่เข้าไปคนฟังปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยคือโฆษณานี้แน่ๆมันจะมีการการเชื่อมได้เพราะ jingle นี้ปุ๊บมันต้องโฆษณานี้แน่ๆทำไมพอตื่นตื้อตื่นเรารู้ว่าไอติมเจ้านี้มา
อา
เขาต้องพยายามหาของพวกนี้อันนี้นี่คือนี่คือประโยชน์โดยตรงของพวกมันนะครับ
อืม
แต่สำหรับพวกเราทั่วๆไปเราก็คือถ้ากลับข้างคือเราถ้าเรารู้เราก็จะคอยหลีกเลี่ยงบ้างจะได้รู้ว่าเรากำลังไม่โดนหลอกให้ซื้อของ
ครับ เออ
หรือฟังเพลงนะครับ
อืม
นี่คำถามที่คนมักจะตามมาอย่างที่เกิดเมื่อกี้คือว่าแล้วทำยังไงที่จะลบสภาวะ earworm จากหัวเราได้
อืม ครับ
เพราะว่าโอเคถ้าฟังติดๆนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนะแล้วเกิดเป็นเพลงที่เราชอบก็โอเคนั่นเป็นเพลงที่เราไม่ชอบ
เออ
หรือว่าบางทีมันเสียงานเสียการเนี่ย
อา
จะทำยังไงได้บ้างนะครับเอ่อก็บอกว่าเราสามารถจะเบี่ยงเบนความสนใจของสมองเราให้สนใจอย่างอื่นมันมีมันมีเทคนิคมากมายที่จะเบี่ยงเบนให้เราไปจำอย่างอื่นแทน
อืม
กิจกรรมที่ใช้ความทรงจำหรือกิจกรรมที่ใช้สมาธิจะทำให้เราสามารถหลุดจากภาวะที่หัวมันกำลังวุ่นวายกับเรื่องของเพลงนี้ได้บางคนบอกว่าง่ายสุดแบบนึงก็คือให้เคี้ยวหมากฝรั่งไปด้วย
อืม
การเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยโดยธรรมชาติของการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยครับช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้นเราเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยพบว่าเรามักจะจดจ่อกับงานที่เราทำตอนนั้น
ครับ
คือไม่ใช่จดจ่อกับการเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ <laughs> จดจ่อกับการทำงานตรงนั้นจะเห็นว่าโอเคเราเราสมมติเราอ่านหนังสือเราทำงานไปด้วยเนี่ยแล้วเราเคี้ยวหมากฝรั่งไปด้วยเนี่ยเอ๊ะกลับมีสมาธินะ
อา ๆ <chuckles> อ๋อ เหรอครับอาจารย์
เมื่อเมื่อเทียบกับไม่เคี้ยว
โอ๊ย เทคนิคผมไม่ ผมไม่เคยทำอะครับ
นะครับจะทำให้มีสมาธิมากขึ้นบางคนบอกว่าเปิดเพลงจะช่วย <laughs> มันยิ่งมันยิ่งทำให้เรา
เออ
distract ก็คือทำให้เราไขว้เขว
พอเราก็จะหู หูเราก็จะไปฟังเพลงแทน
แต่การเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวของเราเนี่ยครับมันทำให้เราจดจ่ออยู่ตรงหน้าจะเห็นกลุ่มของ พวกที่เป็นนักกีฬานี่จะเห็นชัดมาก
อืม
ทำไมนักกีฬาชอบเคี้ยวหมากฝรั่ง แต่ไหนแต่ไรมาเลยเดี๋ยวสายอเมริกาจะเห็นเลยเบสบอลแล้วก็ตามเคี้ยวกันใหญ่แล้วแล้วก็เคี้ยวไปคายไปอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเขาต้องการให้มันเพิ่มเรื่องสมาธิการจดจ่อของเขากับกิจกรรมกับเกี่ยวกีฬาที่เขาเล่นอยู่ให้มากขึ้นนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการเสริมสมาธิเพื่อดึงความสนใจจากเรื่องของ
อือๆๆ อ๋อ
earworm ออกไป กิจกรรมที่ใช้เรื่องของความทรงจำบางคนก็จะไปเริ่มหาเกมที่มันทำให้เกิดความทรงจำมากขึ้นเกมพวกกลุ่มซูโดกุ
อืม
พวกที่เราต้องพยายามคิดเลขไปด้วยพวกนี้มันก็ทำให้เราหลีกเลี่ยงการที่สมองเราต้องไปคิดแต่เรื่องเพลงก็มาอยู่ในการที่เราต้องวุ่นวายกับเรื่องของตัวเลขข้างหน้าว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเทคนิคพื้นฐาน
อืม
แต่เขาบอกว่าถ้าเทคนิคนี้มันก็ยังไม่ค่อยจะจะ work เท่าไหร่เรามันก็มีอีกไปอีกทางหนึ่งเลยคือฟังเพลงมันเต็มเพลงไปเลย
อาไม่ไม่
<laughs> คือ
มันไม่ทำ ให้ แบบว่ารู้สึกกว่าเดิมเหรอครับ?
ครับ คือคือเนื่องจากว่าสมองเราคงจะไม่สามารถจำได้ทั้งเต็มเพลงได้ง่าย
อา
แล้วพยายามการที่เราไปพยายามจำเต็มเพลงนะฟังทั้งเพลงเลยเนี่ยมันก็จะหลีกเลี่ยงให้เราหลุดจากไอ้เจ้าแค่ท่อนเล็กๆท่อนที่ติด
อ๋อ
earworm ตรงนั้นอยู่
ครับๆ
แล้วบอกว่างั้นเปิดไปเลยร้องตามไปก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเออทั้งเพลงมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะหลุดจากตรงส่วนที่เราเราเหมือนก็ติดหลุมพรางตรงนั้นอยู่นะครับ
อืม
แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าทีไปร้องต่อหน้าเพื่อนๆหรืออะไรที่ทำงานก็คงไม่ได้ครับนั่นก็เป็นวิธีการคร่าวๆที่จะใช้ในการที่หลีกเลี่ยงภาวะ
อา <chuckles>
earworm ได้ แต่ก็แต่ถ้าจะเริ่มตั้งแต่ต้นเหตุก็คือว่าพยายามจะไม่เจอกับเพลงพวกนี้ซะก่อนถ้าเรารู้เราเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำคนความจำดีก็ก็หลีกเลี่ยงจากการที่ฟังเพลงอะไรซ้ำๆทำงานซ้ำๆที่มีโอกาสได้ได้วนเวียนอยู่กับเพลงนั้น
อืม โอ้ แต่ฟังดูแล้วก็ เอาเข้าจริงเรื่อง เรื่องเสียงมันก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงนะครับอาจารย์ เพราะว่าพอมันเป็นหูเนี่ยเราไม่สามารถ
ครับ
อย่าง อย่างเช่น เราได้กลิ่นอะไรไม่ ไม่พึงประสงค์เนี่ย เราก็พอที่จะกลั้นหายใจ หรือว่าเราปิดจมูกได้
ครับ
ใช่ไหมครับ หรือตาไม่อยากเห็นอะไรเราก็ อ่า อาจจะเบนสายตาไปทางอื่น แต่หูเนี่ยมันไม่สามารถจริง ๆ ครับ
ซึ่งซึ่งผมสังเกตว่าคนไทยเองเนี่ยโดยภาพรวมๆเนี่ยไม่ค่อยอภิเชษไม่ค่อยซาบซึ้งกับความเงียบ
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าจะฟังแล้วแปลกๆสำหรับท่านผู้ฟังทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยคือตอนเราก็ชินเนี่ยผมว่าเอาง่ายๆเราเดินห้างเนี่ยมีห้างไหนไม่มีเพลงไหม
มไม่มีครับต้องเปิดกัน
โอ้โหเปิดกันกระหน่ำอ่าก็เป็นเรื่องปกติเสียงขายสินค้ามันก็เหมือนเราอยู่ตลาดอะตลาดก็ต้องมีเสียงคนตะโกนขายสินค้า
ครับ ครับ
เราชินอย่างนี้มาทั้งชีวิต ผมเนี่ยหลายๆอย่างมันมาเปลี่ยนมันมันมาเปลี่ยนมุมมองของโลกเมื่อไปเรียนต่างประเทศเราก็ได้เห็นสัมผัสอย่างอื่นนะเขามีคำว่า tranquility tranquility ก็คือสภาวะที่เงียบ
อืม
แล้วก็จำได้ว่าเป็นโฆษณาวิสกี้ยี่ห้อหนึ่งผมอยู่สกอตแลนด์ก็จะโฆษณาวิสกี้เยอะ
ครับ
เขาโฆษณาไม่มีอะไรเลยเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งนั่งนั่งอยู่ริมน้ำแล้วก็แล้วก็นั่งอย่างเงี้ยโฆษณานานมากเลยแต่นั่งอยู่ริมน้ำเงียบเงี้ย แล้วสุดท้ายก็จบ tranquility แล้วก็จบไปคือเราก็ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเราก็ถามเพื่อนบอกนี่ไงก็คือเขากำลังซาบซึ้งกับความเงียบ
อา อืม
แล้วพอพอ
กับวิสกีของเขา
เราก็เริ่มรู้สึกได้เอ้ยตอนเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันเงียบนะ
อืม
ผมเดินห้างไหนมันก็ไม่มีใครรู้สึกทั้งโลกมันเงียบแบบ
อืม
แล้วจังหวะที่เราเรียนจบใหม่ๆกลับมาเมืองไทยเนี่ยเข้าห้างแบบโอ้ยเข้าแล้วอยู่ไม่ได้ตอน
โอ้โฮ เสียงแบบ ระหึ่มกันไปหมด
ยุคยุคนั้นยังยังพันทิปยังดังอยู่คนก็ยังยังไปพันทิปพอเดินเข้าพันทิปแบบเฮ้ยทำไมมันดังขนาดนี้เปิดเพลงก็นำเหลือเกินไปห้างไหนก็เปิดเพลงเราเราเราก็เลยอยู่กับภาวะที่หูเราโดนใช้ตลอดเวลา
<chuckles> อืม
รับฟังเสียงตลอดเวลา เอ่อ ภาวะ earworm ที่ว่าก็เกิดขึ้นง่าย ถ้าเกิดเราอยู่ อยู่ในห้าง แล้วเขาก็เปิดอะไรซ้ำๆซ้ำๆ เราก็มีสิทธิ์จะฟังตรงนั้นได้ แล้วจริงๆแล้วการที่เราได้พักหูบ้างเนี่ยกลับดีในความรู้สึกผมนะ
อืม
มัน มันพักหูมันก็พักสมองไปด้วย เรื่องของการที่เราต้องฟังแต่เสียงดังๆ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วการฟังเสียงดังเนี่ยมันให้เกิดความ ความเครียดโดยไม่รู้ตัว เดซิเบลที่สูงๆเนี่ย เอ่อ คนที่ทำงานสนามบิน ทำงานท่ารถอะไรพวกเนี้ย หรือแม้แต่เราขับรถเองแล้วเรารู้สึกได้เลยว่ารถเรานี่มันเสียงรบกวนมันเยอะนะเนี่ย
อืม เสียงรถเสียงเครื่องเสียงอะไรเงี้ย
ตรงนี้มันมันมีผลต่อสุขภาพจิตเราทั้งหมดเลย ดังนั้นนอกจากเราจะหลีกเลี่ยงภาวะ earworm กับเพลงบางเพลงเนี่ย จริงๆถ้าเรามีโอกาสพักผ่อนสมองหรือการพักผ่อนหูเราบ้างเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องดี
ครับ แต่เห็นว่าจริงครับอาจารย์ เรื่องเสียงดัง หรือว่าเรื่อง เรื่องเสียงที่เต็มไปทั้งหมด อย่าง อย่างผมอยู่กรุงเทพ อย่างเงี้ยครับ กรุงเทพเป็นเมืองที่เสียงดังมาก
ครับ
แบบเรื่องกฎหมาย เรื่องเสียงอะไรก็ยังไม่ ยัง ยังไม่หนักแน่น หรือว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไร อะไรเงี้ยครับ
กฎหมายเต็มไปหมดแล้วครับ แต่การปฏิบัติใช้มันก็ไม่มีใช่ไหมครับในประเทศนี้คือประเทศไทยครับ
ก็ยังเหมือนก็ยังปล่อย ๆกันไปใช่ไหมครับ?
แต่แต่ผมว่ามันกลับมาตรงที่เราไม่เคยซาบซึ้งกับความเงียบไงครับ
อืม
พอเราไม่เคยซาบซึ้งความเงียบเราซาบซึ้งแต่เพลง ซึ่งซึ่งไม่แปลกนะแล้วแต่นะ
ครับ อา ๆ
เรา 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 เรามีงานวัด เรามีงานบวชทุกคนต้องให้ดังเข้าไว้
ๆ ครับ
ถ้าไม่ดังเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันสนุก
ใช่ๆ อา
อ่า แต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราได้ซาบซึ้งความเงียบบ้างเนี่ย มันจะทำให้เราลดภาวะพวกนี้ไปได้นะครับ ดังนั้นมลพิษทางเสียงที่เราใช้นิยามตอนนี้คือมันต้องเสียงดัง
อืม
คุณถึงจะมาอ้างได้ว่าเป็นมลพิษ เอ่อสมมติว่า
ต้องดังแค่ไหน อะไรงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ ลองนึกภาพบ้านเรานะ ข้างๆบ้านเปิดเพลงดังเนี่ย ไปฟ้องตำรวจยังตำรวจยังทำอะไรไม่ได้เลย เพราะเขาบอกก็ไม่เห็นก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอเขาต้องเปิดเพลง
อืม อืมคุณก็ทน ๆหน่อย เดี๋ยวเป เดี๋ยวเพลงก็ปิดแล้ว
เรามีข่าวบ่อยครั้งที่บางทีอุตส่าห์ซื้อคอนโดอยู่อย่างหรูเลย
ครับ อืม
ข้างๆคอนโดดันเปิดคอนเสิร์ต
<chuckles>
โอ้โห ผมเห็นนะครับภาพข่าวแล้วก็ทุกคนก็ทั้งคอนโดก็บ่นทำอะไรก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาอยู่เขาอยู่ในพื้นที่เขา
อา
เขาก็บอกก็เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเสียงคนคนไทยเราไม่ไม่ชินกับเสียงอย่างนี้ครั้งที่เราอยากจะได้ห้องเงียบๆสงบสงบ
อา ครับ ใช่ ๆ
แล้วเราเริ่มเห็นเทรนด์ใหม่ๆของสังคมเหมือนกันที่คุณต้องกระทั่งสร้างห้องของตัวเองในบ้านให้เป็นห้องที่เริ่มเก็บเสียงมากขึ้น ฟังเพลงเบาๆมากขึ้น ซึ่งซึ่งมันมันต้องปูพื้นตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่แรกนะแต่ผมกำลังคิดว่าถ้าถ้าเราสามารถเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประสาทหูเราก็เป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่สำคัญ
อืม
ไม่แพ้สายตาไม่แพ้อื่นๆ
ครับ
ลิ้นหายใจต่างๆเนี่ยครับ เราอาจจะทำให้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 การใช้หูเราเปลี่ยนแปลงไปนะ
อืม
คงไม่ถึงขนาดต้องเรื่องเรื่องการลด earworm อย่างที่ว่าแต่ทำได้พักหูบ้างก็ดี
ครับ งั้นถาม ถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งครับอาจารย์ว่าถ้าอย่างงั้นความเงียบเนี่ยมัน
ครับ
มัน มันมีข้อดียังไงที่ทำงานกับสมองมากกว่าที่ได้พักไหมครับ?
เออผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะที่มันเงียบลงมาแน่นอนครับ ก็คือสมองเราก็ทำงานตามการกระตุ้น
อืม
หน้าที่ของสมองเราจริงๆมัน simple มันง่ายมากเลย คือมันก็เป็นจุดรวมของการรับการกระตุ้นเข้ามาบรรดาการกระตุ้นคือสัมผัสต่างๆของเรานั่นเอง จะสัมผัสโดยการที่ร่างกายสัมผัส ตามอง จมูกดมกลิ่น ลิ้นรับรส หรือหูฟังเสียง
อืม
งั้นโดยภาพรวมเราบอกว่าพักผ่อนสมองเนี่ยก็คืออย่างนึงก็คือการที่เรารับการที่เราตัดเรื่องของสัมผัสต่างๆที่เข้ามา แต่ความเงียบเองก็ก็เป็นทั้งดาบสองคม
อ๋อ ก็มีข้อเสียถูกไหมครับ?
เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องที่เอ่ออันนี้ฟังตัวตลกๆในประเภทว่าที่เขาไปเรียกว่าอะไรนะเหมือนทรมานนักโทษด้วยความเงียบ
อ๋อ ยังไงครับ อาจารย์ คือไม่ให้ได้ยินอะไรเลย
นะ
อย่างเงี้ยเหรอครับ?
อืมนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องคือมันก็มีนะสภาวะนั้นเหมือนกันที่ว่า
อ๋อ อืม
เอ่อการทรมานนักโทษในสมัยโบราณนี่มีสารพัดแบบให้เจ็บปวดก็มี
อา
ให้ฟังเสียงดังจนเกินไปจนแก้วหูแตกก็มีแต่ให้เงียบสุดๆจนคุณอยู่อย่างนั้นจนบ้าไปเองก็มี
อา อ๋อเออ
<laughs> ก็ก็ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกัน
เออ ๆ ผมเคยได้ยินเหมือนกันครับ อย่าง อย่างผู้ใหญ่บางคนก็จะบอกว่าแบบเงียบมาก ๆ เหมือนจะเป็นบ้า อะไรเงี้ยครับ
<chuckles> มันจะขนาดเราได้ยินเสียงหัวใจเราเต้นอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ที่จุฬาผมเองเนี่ยครับมีห้องปฏิบัติการทางด้านเสียงอยู่ซึ่งค่อนข้างจะโด่งดังคือว่าโด่งดังมานานแล้วเนี่ยคือตั้งแต่ผมยังเด็กเลยยังเป็นนักเรียนผมไปเรียนก็เห็นห้องนี้แล้ว
ครับ
วันนี้ห้องนี้ก็ยังอยู่
อา
ห้องเนี่ยเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องเอ่อไร้เสียงสะท้อน ไร้เสียงสะท้อนแต่ปกติเราอยู่ในห้องเนี้ยขนาดเราห้องเป็นห้องส่งเนี่ยครับก็ยังพยายามลดเสียงสะท้อนที่มากที่สุดจะเห็นว่าบางทีบุสารพัดอย่างเสียงไปปุ๊บมันก็จะดูดซับหายไป
ก็คืออา ครับ อา
เอ่อเสียง
ไม่สะท้อนกลับมา
พอสะท้อนกลับมาไมโครโฟนอะไรต่างๆก็จะรับเสียงที่มีปัญหาฉะนั้นเขาจะสร้างห้องแบบนี้เขาเข้าไปเหมือนเราไปยืนอยู่บนแท่นใครดูหนัง
ครับ
X-Men จะเห็นภาพแบบ cerebrum ของของดอกเตอร์ X เนี่ยที่เข้าไปแล้วก็เป็นห้องกว้างๆแล้วอยู่บน
อ๋อ เป็นห้องกว้าง
เราอยู่บนแต่ไม่ไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะ
ๆ <chuckles> โอเค
แต่อยู่บนเรายืนบนตะแกรงอีกทีนึง
ครับ
อยู่บนตะแกรงอีกทีนึงนั้นเราอยู่ลอยอยู่พื้นแล้วข้างล่างก็บุตัวบุอย่างที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแต่จะออกค่อนข้างจะค่อนข้างแหลมๆหน่อยรอบห้องเลยเต็มไปหมดเลยแล้วมันเงียบเป็นแบบคือเขาบอกอ่ะค่อยๆเข้าไปฟังไปลองไปลองบรรยากาศทีละคนทีละคนแบบแล้วแบบตายแล้วเราเพิ่งรู้ว่าความเงียบจริงๆคืออะไร ตอนนั้นคือมันเงียบแบบเงียบเงียบจนแบบไม่ไหวแล้วฉันอยู่ต่อไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
โอ้โฮ อย่างงั้นเลยเหรออาจารย์?
ครับแต่แต่ประโยชน์ของเขาจะตั้งแต่แรกเนี่ยเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อแกล้งเราให้เราเรารู้ความเงียบแต่เป็นแค่ช่วงจุฬาวิชาการหรือช่วงบางช่วงที่ถ้าใครมีโอกาสก็ไปลองไปลองฟังห้องนี้ดูเขาทำขึ้นมาเพื่อทดสอบเครื่องเสียง
เออ อืม
อ่าบรรดาเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเสียงต่างๆเราต้องรู้ค่าต่างๆที่แม่นยำที่สุดฉะนั้นเราก็จะเข้าไปเพื่ออาจจะเปิดแล้วก็วัดค่าแล้วก็จะลดเครื่องเสียงแต่อาจารย์ที่เขาเจ้าของห้องเขาบอกเคยมีเหมือนกันคนมาขอนั่งวิปัสสนาในห้องเลย
<laughs> เงียบดี <laughs>
<laughs> ซึ่งผมผมก็ไม่ทราบผลเหมือนกันนะว่ามันจะเงียบเกินไปหรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วมันมันมันในในเรื่องของเสียงเนี่ยมีมีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะภาวะที่เสียงดังเกินไปก็ไม่ดีต่อหูเราฟังเสียงซ้ำๆเราก็เราก็รำคาญได้หรือแม้แต่ความเงียบเกินไปบางทีก็ถ้าเงียบน้อยๆก็อาจจะดีต่อต่อต่อสภาพจิตแต่ถ้าเงียบเกินไปบางทีก็อาจจะไม่ค่อยดีก็ได้
อา อืม โอ้โฮ น่าสนุกมากเลยครับอาจารย์ เรื่องเสียงเนี่ย จริง ๆ จริง ๆ ทีแรกคุยกันเรื่องไอ้ earworm แล้วแล้ว
earworm ครับ <chuckles>
ไปเรื่องความเงียบแล้ว
ครับ
เออ น่าสนใจครับอาจารย์ สรุปง่ายๆก็คล้ายๆกับว่าเรื่องเสียงมันก็ต้องอยู่ในระดับที่มันพอดีๆ ถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับถ้าถ้าบางคนบอกว่าอยากจะลดภาวะอย่าง earworm อะไรก็ตามเนี่ยครับเอ่อไป ใช้เรื่องการสวดมนต์ก็ยังได้นะจริงๆแล้วนะครับเพราะสวดมนต์นี่ก็เป็นเรื่องของเสียงอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแน่นอนว่าบางทีถ้าเราสวดมนต์เราก็ต้องมีอย่างที่เกริ่นไปแล้วคือพยายามใช้ความจำมากขึ้นกับรูปคำเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องไปจำอีกส่วนหนึ่งได้เอ่อการสวดมนต์นี่เป็นที่ยอมรับมาค่อนข้างมากไม่ไม่แพ้เรื่องการนั่งสมาธิคำว่าสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องเป็นสวดแบบศาสนาพุทธนะฮะ
อืม ครับ อืม
พวก chanting ทั้งหมด chanting คือทำเสียงเป็นเสียงบทสวดทั้งหมดจะเป็นจะเป็นสไตล์คริสต์ก็ได้จะเป็นสไตล์
แต่หมายถึงว่าเป็นเป็น เป็น เป็นเสียงที่ เอ่อ เป็นพูดภาษาที่เราไม่ได้พูดอย่างนั้นเปล่าครับ?
ด้วยครับก็ได้ครับก็คือ มันขึ้นอยู่กับเจ้าของภาษาเนอะสมมติถ้าผมผมเป็นบทสวดภาษาอังกฤษแล้วผมเป็นคนอังกฤษอยู่แล้วมันก็เหมือนกับภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแต่ถ้าถ้านึกภาพถ้าคนอังกฤษพูดภาษาละตินคนไทยพูดบาลีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเสียงที่เราไม่ได้จำในส่วนของความหมายเท่าไหร่มันจะไม่ติดหูเท่าไหร่แต่ว่ามันมันช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้นพวกพวกทำไมทำไมโยคีต่างๆก็ต้องมีบทแค่เอ่อถ้าอย่างสายทางด้านพราหมณ์ก็มีคำว่าโอมโอมคำเดียวเราโอมอยู่แค่นี้ครับ
อ๋อครับ ก็ได้เหมือนกัน อืม ครับ อืม ครับ ก็พึมพำกันไป
นะก็อืมไปเรื่อยๆเนี่ยแต่มันมันสามารถจะดึงระดับสมาธิของเราเข้ามาได้มันมันมันสร้างสมาธิของเราได้ไม่แพ้กับเรื่องที่บอกว่าต้องไปนั่งนิ่งๆเงียบๆก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ที่ช่วยลดเรื่องของ
อืม
earworm ก็ตามแล้วก็ช่วยการเสริมสร้างสมาธิเราเองได้ด้วยครับ
ฟังดูมันคล้าย ๆ กับเคี้ยวหมากฝรั่งเมื่อตะกี้เปล่าครับ?
ก็จริงๆก็เกี่ยวครับ
ใช่ไหมครับ
<laughs> แล้วแล้วแต่มุมแล้วแต่เทคนิคฮะทำยังไงให้เราจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ไอ้ไอ้การ เอะ ครับ อืม
ครับครับ
อันนี้ถามเสริมนิดหนึ่งครับอาจารย์ อย่าง อย่างเสียงที่เราได้ยินในหัวน่ะครับ เสียงความคิดเราอะครับ
ครับครับ
อันนี้มันคือ
อยู่อยู่ในกรอบเดียวกันเนี่ยแหละครับที่บอกว่าเป็นลักษณะของ
ครับ
involuntary imagine uh musical imagination แต่นั่นมันไม่ใช่ music แล้วมันก็เป็นแค่คำใช่เหมือนที่เราคุยเมื่อกี้ว่าภาษาโฆษณาอะไรก็ตามเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันก็มีภาวะทางจิตเภทอยู่เหมือนกันนะที่บอกว่าที่บอกว่าเกิดได้ยินเสียงหลอนในสมอง
อา
เกี่ยวภาพหลอนในสมองต่างๆคนที่เห็นภาพหลอนเนี่ยเอ่อก็มีนะครับคนที่เห็นได้ยินเสียงหลอนก็มีถ้าเราได้ตามข่าวบ้างเนี่ยครับก็จะเห็นมักจะมีข่าวของกลุ่มคนมาอาจจะมาประท้วงหรือมาขอเรียกร้องขอความช่วยเหลือ
อืม
ว่าขณะนี้เขาเหมือนกับโดนใครสักอย่างหนึ่งส่งคลื่นยิงเข้ามาในสมอง
โอ้
แล้วก็เขาได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลาเลยนะมันจะต้องโดนควบคุมด้วยเครื่องจักรบางอย่างหรือว่าดาวเทียมบางอย่างแน่อะไรเงี้ย
ครับ ได้ยินเสียงอะไรในหัวเนี่ย
ครับแล้วมีไม่มีไม่น้อยนะครับแล้วเขาก็รวมตัวกันบางทีเปิดเป็นเพจเราจะเห็นว่าสมาชิกก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วมีอยู่ทั่วโลกด้วย
อืม
ซึ่งซึ่งในภาษาทางด้านการแพทย์เขาก็บอกว่าควรจะปรึกษาแพทย์ควรจะปรึกษาจิตแพทย์เพื่อจะได้ดูว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าถ้าในความเชื่อเขาเองเขาเชื่อว่ามีของอย่างนี้จริงๆ
อืม อืม
แล้วผมก็โดนบางทีผมก็ผมเองโดยส่วนตัวก็เคยโดนติดต่อเข้ามาว่าอาจารย์ขอความช่วยเหลือหน่อยบอกเอ้ยไม่รู้จะช่วยยังไงคุณไปหาหมอเถอะอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ยอมรับยังไงเขาไม่ยอมรับเขาคิดว่าเป็น
โอ้ เขาก็ไม่คิดว่าตัวเองป่วยใช่ไหมครับ?
เขาก็บอกว่ามีจริงๆนะใครเออมีตั้งหลายคนที่เป็นเพื่อนเขางี้แล้วก็พยายามจะใช้เครื่องมือเครื่องไม้หลายอย่างพิสูจน์บอกว่าเนี่ยเอาอะไรบางอย่างมาครอบหัวแล้วจะลดเสียงนี้ลงได้เพราะมันยิงเข้ามาสมองเนี่ย
อา เอาอะไรนะ ฟอยล์ใช่ไหมครับ?
<laughs> อาจจะมันมีหลายๆอย่างครับซึ่งผมก็บอกว่าฟันธงว่ามันไม่มีจริงหรอกถ้ามีจริงนะเขาคงไม่มายิงกับชาวบงชาวบ้านกับใครโนเนมแถวๆนี้หรอกผมไปยิงปูตินยิงทรัมป์อะไรจะดีกว่ายิงลุงตู่อะไรเงี้ยอาจจะยิงกว่าก็ได้ฉันก็ก็เนี่ยครับก็เรื่องเรื่องของการอย่างที่เราเกริ่นตั้งแต่แรกคือกระบวนการทำงานของสมองเนี่ยมันยังเข้าใจยากว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วหลายๆอย่างเนี่ยการใช้ยาบางทีก็อาจจะช่วยหยุดภาวะ
เออ <laughs> อืม
ได้ถ้ามันจำเป็นจริงๆแต่ว่าเอ่อถ้าถ้าเรารู้ตัวว่าภาวะนี้มันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็หายไปเองเป็น earworm ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นมากเป็นมากแล้วเราปรึกษาแพทย์ได้ปรึกษาแพทย์ยุคสมัยนี้คนเราควรจะสามารถปรึกษาแพทย์ได้โดยไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะมาว่าเราบ้าหรืออะไรแล้วครับ
อืม อืม ก็โอ้สำหรับตอนนี้นี่สนุกมากเลยครับอาจารย์เรื่องเสียงไปไกลมากเลยครับผมไม่คิดว่าจะมาไกลกันขนาดนี้
<chuckles> ครับ ครับผม <chuckles> ครับ
ฮะพอเป็นเรื่องเสียงกับสมองก็ยังยังเป็นเรื่องที่ต้องค้นหาไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์ยัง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 ต้องวนเวียนอยู่ครับก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้กลเม็ดเด็ดพรายนะครับในการในการจำกัด
ครับ
earworm แล้วก็ทำสมาธิให้ให้ตัวเองเอ่อ productive อะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับต้องขอบคุณอาจารย์เจตมากครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในซีซั่นหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ